เริ่มแรงขึ้นแล้ว
ห้ามใช้เท้าครับห้ามใช้เท้า ครับ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
น้องหลักชนะครับหัวน้องหลักเอาชนะหัววัวหมู่ที่หนึ่งนะครับนี่ โอ้โห โอ้โหก็จะได้เข้าไปชิงชนะเลิศด้วยสำหรับกีฬาชักกะเย่อ
เอาแล้ว เฮ้ย เอา เอา ว่าไงว่าไงบัวสองโอ้โห โอเคครับ
ตอนนี้หมู่หกครับหมู่หกนะครับเอาชนะหมู่สี่ไป นะครับ หมู่สี่ไปดึงผิดจังหวะนะครับนี่ เลยเตะไปเลยครับเมื่อสักครู่
ผลปรากฏว่าท่านผู้ใหญ่บุญจันทร์เชยท่านกำนันสิทธิชัยนาทองนะครับ
ได้ที่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ <laughs> นะครับเราจะแข่งขันในส่วนของ ตีกอล์ฟมะเขือยาวต่อเลยนะครับ
ขึ้นแล้ว
ห้ามใช้เท้าครับห้ามใช้เท้า ถ้าทำใช้เท้าถือว่าฟาวล์นะครับ
กองเชียร์ไม่ต้องเดินตามนะครับกองเชียร์ไม่ต้องเดินตาม เพราะเราจะสลับกับชาวมากองเชียร์ไม่ต้องเดินตามนะครับ
ตอนนี้หมู่หกนำมาก่อนครับนี่ หมู่หกคงจะเป็นคุณพี่ศรีนวลทิมณีนี่ ตามมาด้วย หมู่แปด หมู่แปดและหมู่เจ็ดหมู่เจ็ดห้ามใช้เท้าครับหมู่เจ็ดตอกเขียวออกเอาเท้าเท้านะครับใช้เท้าครับ
พี่น้องเอ้ยพี่น้องว่ากินน้ำกันบกยังจะไม่กินบกต้องสาดประดับร่องตามอยู่
โอ้ โยกนะนี่ถ้าทำไม่โยกก็ตีเลยนะนี่โยก แล้วก็หมู่หนึ่งนะนี่ เอา ชุดไป มาเลย หมู่แปดครับหมู่หกครับนี่ โอ้ยหมู่ไหนครับหมู่สี่ ไปต่อไปต่อ ผู้ชายไปต่อครับผู้ชายไปต่อ
เปลี่ยนกันเลยสลับกันเลยนะครับ
ผู้ชายไปต่อ หมู่แปดมาแล้ว โอ้ยที่ไหนดีนะหมู่แปด โอ้ดีครับหมู่แปด มาแล้ว หมู่หกไม่เดินแล้วหมู่หก มาเชือกความเดินครับหมู่แปดนี่นำโด่งแล้วครับหมู่แปด มาแล้วครับนี่
เอาหมู่สี่ครับฝ่ายหญิงยังไม่ไปถึงแล้วท่านมาทำไมครับนี่ หมู่สี่ไหมนี่ หมู่ห้าบอกโอ้ เฮ้ย โอ้โหมานะ มา
มาแล้วครับหมู่แปด
มาได้ว่ายังไง
หมู่แปด เกษมแสนรุ่งมาแล้วครับหมู่แปดว่าไงเอาหมู่แปด มาได้เลยครับหมู่แปดมานะว่ายังไงมานะ มีลีลาอีกครับมีหมู่แปด เพื่อน
หมู่แปดเข้าเส้นชัยไปแล้วโอ้ยคุณยายสมศรีมักปั่นหยังโอ้ยบักเขือเจ้า
หมู่เจ็ดว่าไงหมู่เจ็ด
มาละ อ้าวหมู่แปดไปสยอยเหมือนกันนะครับหมู่หนึ่ง
ท่านผู้ใหญ่วงเดือน หมายมั่นปั้นมือแล้วนะครับฝากน้องๆนักกีฬาบอกว่าอยากจะได้ถือถ้วยแชมป์ ชูบ้าง เหมือนกับท่านที่ผู้ใหญ่
นี้เราถือว่า เป็น วันสุดท้ายเป็นวันฉลองชัยแห่งความสำเร็จสำหรับทีมที่ได้รับรางวัลนะครับซึ่งก็ เป็นรางวัลใหญ่ๆงามๆก็ดีอกดีใจด้วยกับทุกท่านทุกทีมที่ได้รับรางวัลส่วนทีมนะครับบางทีมอาจจะ ยังไม่ได้รับรางวัลในปีนี้ก็คิดว่าอย่าเพิ่งเสียใจยังไม่ต้องเสียใจเอาไว้ปีหน้าจะมีโอกาสแก้ตัวที่จะได้ทำการแข่งขันอีกนะครับเพราะสังเกตดู นักกีฬาที่ครองแชมป์มาเมื่อปีก่อนๆก็ปรากฏว่าเมื่อมาทำการแข่งขันในปีนี้ก็เสียแชมป์นะครับให้กับทีมอื่นไปในลักษณะนี้เพราะฉะนั้นเรื่องของการแข่ง